อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ลีโอก้าด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับข่อยอีกแล้วในช่องเลี้ยวกาพาแซ่บครับมื้อนี้อัน สิพาพี่น้องมากินขนมจีนตีนไก่อีกแล้วพี่น้อง คิดอยาก ขนมจีนนี่กินมันไม่เบื่อจริงๆเลย กินได้ซุมื้ออีหลีขั้นกิน ประมาณ1 กิโลครับ1 กิโลนี่พี่น้องข่อยสวบหรือข่อยกิน <laughs> กินหรือสวบ นี่นะครับ สวดถาดหนึ่งข่อยแล้ว เอาละครับก่อนสิไปอันแซ่บๆน้ำกันครับฝากอันให้พี่น้องซอยสนับสนุนนะครับอย่าซอยซ้ำเติมกันนะ ซอยสนับสนุนด้วยการกดไลค์นะครับพี่น้องนะกดโป่งขึ้นนะบ่แม่นโป่งลงโป่งขึ้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ อย่าลืมมัน สิฝากให้กดลูกกระดิ่งน้ำครับเพื่อ ที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ของเรียวกาพาแซ่บครับ เอาละครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ อันฝาก Facebook แฟนเพจด้วยพี่น้องนะเรียวกาพาแซ่บด้วยกันครับ ขอบคุณหลายๆครับ จวดพี่น้อง สีมันอันมันเผ็ดได้พี่น้องแต่ว่าอันเผ็ดแล้วแต่ว่าสีมันจืดๆ คอยใส่ผักพริกป่นอีกจักหน่อยกัน ให้สีมันอัน สีเผ็ดๆอีกจักหน่อยกันแต่ว่ามันเผ็ดแล้วล่ะ กินเผ็ดหลายก็สิทรมานเจ้าของเลยพี่น้องครับ กินบ่ได้หลาย ใส่ส้มนะครับนะ จวดครับจวดจวด ผักมีสองอย่างพี่น้องเนี่ย เมื่อไรไปตลาด มีอันผักหอมป้อมกับผักซีลาว กินกันพี่น้อง ตีนไก่เปื่อยดีดี แต่ว่าขยำกระดูกไม่ได้หรอก กระดูกมันแข็งมาพยานแข็งคอยไปเบิด เริ่มเผ็ดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เสียงเบาพี่น้องบ่มีไมค์ เพราะว่า ไมค์มันเสียบกับโทรศัพท์รุ่นนี้บ่ได้นะ พี่น้อง บ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยเลยครับเด้อ จุดตีนไก่เนาะ ไม่กินตีนกบ ตีนไก่มันต้องค่ายมั้ยพี่น้องบ่เจ้าเป็นปะ ครับ ขึ้นมาเต็มหนาเลยพี่น้อง ก็สิก้มให้เจ้า กับสองเบิ่งหาพวกเจ้า อัน อาจจะว่าอัน เรื่องอันคนทำช่องนะพี่น้อง คนที่ทำ YouTube เนี่ย มาเบิ่งได้พี่น้องคนทำช่องแต่ว่าอัน ที่ให้คอยอัน ซับกลับขอว่าซับกลับหรอกคอยขี้ข้านไปเบิ่ง มันหลายแล้วหมู่ หมู่ที่มีอยู่ข่อยยังอันไปเบิ่งบ่ทั่วบ่ถึง เสียให้ข่อยมาอัน เพิ่มหมู่อีกโอ๊ยบ้าแล้ว การ ตีนไก่ของอีกเลยพี่น้อง เอา เสียงรถพี่น้อง ขนมจีนหลายเริ่มกินผักไปหน่อย กินบ่เบิดจะว่ากันนะพี่น้องนะ หลายคน ในคลิปกินบ่เบิดนะพี่น้องจะว่า เวลามันหน่อย ข้อยสิต่อหลังเวทีพุ่นล่ะบัดทีนี้ <laughs> คันกินบ่เบิดต้องขอโทษขออภัยครับ นอนความอันคิดฮอดคิดถึง ก็เลยมา เฮ็ดคลิปไปทั่ว บ่อันบางเทื่อก็บ่แม่นคลิปกินที่พี่น้องนะ เป็นคลิปถ่ายแบบไลฟ์สไตล์คือ ถ่าย ที่บ่ต้องลงทุนหลายเพราะว่า ลงทุนหลายมันบ่ได้ช่วงนี้มันรายได้บ่ค่อยดีพี่น้อง คนเบิ่งบ่หลาย มันเป็นช่องดัง ช่องดังเพิ่นก็ได้เงินหลาย ช่องน้อยๆอย่างข้อย บ่ดัง ก็เลยได้เงินน้อยพี่น้อง <laughs> ก็เลย ทำแบบอะไรที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะแล้วมันเจ็บตัวตัวเราเองอะ เจ็บตัวเจ็บใจแล้วก็ เปลืองเงินเพราะช่วงนี้ต้องประหยัดเงินนะพี่น้องนะ ประหยัดเงินในช่วงโควิดแบบเนี้ย มีอะไรเราก็กิน มีอะไรเราก็ถ่ายลง YouTube อะไม่จำเป็นต้องไปถ่ายให้มันเวอร์วังอลังการ เพราะเราทุนน้อย ทุนเราไม่หนาเหมือนช่องดัง ช่องดังๆดูดีๆเขาก็ได้เงินเยอะจ้ะ ของเจ้าของคลิปไม่ถึงพันหรอก 200-300 400 500 100มันก็มี กี่ไร่ครับ เฮ็ดไปซ้ำๆนั่นพี่น้อง ทำใจแล้ว คนปังเขาปังปัง ดีใจด้วยเด้อ ช่องกินนะ คอนเทนต์ไม่ดี คงไม่ปังหรอกพี่น้อง คอนเทนต์บ่ดี ดวงบ่ดี บ่ปัง เพราะคนทำคลิปกินนะเยอะเยอะทุกวันเนี่ย หลายคน ไปทางไหนไม่จะกิน ไม่จะกิน ไม่จะกิน เอา คนจะเลือกเบิ่งอัน เลือกเบิ่งได้ จากอันแต่ก่อนคนเคยเป็น FC มาทำช่องอย่างเงี้ย <laughs> ช่องอัน คนทำ YouTube แตกสวดๆอยู่ ก็ว่ากันไปพี่น้อง สิทธิ์ไผสิทธิ์มันเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน จะทำอะไรก็ทำ เงาละพี่น้อง ขอที่นั่งอ่านแท้อ่านปีนไก่เหลนในประเทศเนี่ย อันกินหลายพี่น้อง เสื้อปกติตัวนี้ใส่รวม นั่นนี่ใส่ขับฟีดฟีด เฮ้ย แย่ อ้วน ต้องละละเลิกเลิก ก็สิพะ จากอำลาพี่น้องไปนะครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่ากดติดตามอย่างเดียวกันเลยพี่น้อง กดไลค์พอละ แค่สองข้อสองอย่างนะครับ เพื่ออันเป็นการกำลังใจที่ดีครับ มื้อนี้ เรียกโอกาสพาแซ่บนะครับ ก่อนสิไปพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน บ่เจ็บบ่จน มีเงินทองใช้นะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อ โชคดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ปากกา ปากกา ได้